ช็อกวงการ นักแสดง Squid Game ถูกฟ้องข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า มีรายงานว่า โอยองซู นักแสดงจากเรื่อง Squid Game อายุ เจ็ดสิบแปด ปี ถูกฟ้องในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ จากข้อกล่าวหาว่าเขาสัมผัสร่างกายของผู้หญิงอย่างไม่เหมาะสมเมื่อ ห้า ปีก่อน โอยองซูบอกกับสื่อว่าผมแค่จับมือเธอเพื่ออธิบายเส้นทางรอบๆทะเลสาบ ผมขอโทษเธอเพราะเธอบอกว่าเธอไม่อยากเอะอะโวยวาย แต่มันไม่ได้หมายความว่าผมยอมรับข้อกล่าวหานี้ ในรายงานบอกว่าเหยื่อยื่นฟ้องครั้งแรกในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่หลังจากที่ศาลตัดสินยกฟ้องในเดือนเมษายนปีนี้ เธอได้ยื่นเรื่องกับสำนักงานอัยการเขตซูวอนสาขาซองนัม ให้สอบสวนข้อกล่าวหาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจะนำคดีขึ้นสู่การพิจารณาอีกครั้ง และตอนนี้กระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวตัดสินใจหยุดโฆษณาที่มีโอยองซู โอยองซูนับว่าเป็นนักแสดงที่อยู่ในวงการมานานกว่า ห้าสิบ ปี และ Squid Game ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมามากจนได้รับรางวัลโล่ทองคำในสาขาสมทบชายยอดเยี่ยม